เบิ่งกันนะรอบแรกเขาได้จังไดเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้องอัปเดตรอบแรกให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวรอบสองลุ้นกันต่อไปจ้า ต่อกันไปเลยบัดนี้
จะพูดน้อยวะ
ออกแล้ว
อีเออ อีหยังอ่ะ
มาดัง สวัสดีครับบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม พบพ่อกันอีกคือเก่าครับ
ไปเนี่ย
นี่พระพี่พระน้องมาโจมป่าครับผมมากับทีมงานครับ บ่าววีครับผม
สวัสดีครับ
เรามาศูนย์
บ่าวก๊อบ
สวัสดีครับ
เรามาศูนย์กอบ
ครับเรา
มาต้องมาคือ
นี่จากสิมาน้องมันครับพี่น้องครับ นี่ก็มาห้วยนะครับ
ลองพี่ก่อนนะ เอา
บ่าววัดก็กำลังลงมาสมทบครับ
ผู้ใดจับน้องจับหมดน้องมัน
ใส่สี่คน
สาวออกกับมือกล้องคือเก่าเลยพี่น้อง พ่อได้หักสากน้ำเขาพ่อได้ไว้ซะ <laughs> ลงน้ำบ่ได้จ้าผู้เตี้ยเพิ่น
ใช่เลย เอาผู้ใดจับทางพี่มัน
<laughs> น้ำเพียงคอ
ผู้ใดจับทางพี่มัน
เดี๋ยวต้องติดตามหลังเดี๋ยววัดมาเนี่ย
พี่เกี่ยวเหรอวะ นี่
เกี่ยวหลุดใส่บุ
เกี่ยวรุดมือ
เกี่ยวมึงเอาไปไล่มึงเด้
หลุดลงน้ำ
พอแล้ว
มันนี่ก็สิเอาผ้าดางตอนเด้อพี่น้อง
นี่
ซ่อนเอาซ่อนเอาทั้งหญ้านี่นะจ้ะ
ตุ้มตุ้มมันฟัน
นี่ ตุ้มติ
สวนก็ได้
สวนจ้ะสวน
โอ้
นี่ปลาหญ้าจ้ะ
ไม่มาไป
ว่าปลาอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องถ้ารุ่นน้ำกันเมืองสิได้ปลาคอใหญ่บ่ แต่ว่าส่วนมากมื้อนั้นมาก็สิได้กุ้งอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาลองเบิ่งว่าทางนี้มันสิมีกุ้งบ่
อันนั้นพี่พี่ดึงดึงดึงไปสุดเลยเดี๋ยวว่า
จับทางพี่ไหม จับทางพี่ไหมไหม
คอยลุ้นน้ำกันไปจ้าพี่น้อง นี่ทีมงานของเฮามาร่วมมือร่วมใจกัน <laughs> ว่าซั่น เป็นไดน้อทรงคือปะ
บ่เห็นมันเต้นๆนิดนะ
โอ้
ดังร้อยอยู่ ดังร้อยหน่อย
ว่าวัดก็มาเด้อพี่น้องว่าวัดอ่ะ
มันปากมัน
นี่จะกินหอย
ดังร้อยหน่อยดิ
ด่างร้อยหญ้าติ มันบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะ
ดังร้อยหน่อยดิ
ไปน้ำหยาไหม
มันอาศัยจะมาดันดีตีดังเข้าไปช่วยผม ดังร้อยหน่อยอยู่
เอาก็สิเกี่ยวเข้าไปจ้ะพี่น้องเอาเกี่ยว ไปซ่อนทางนั้น
มานี่เนี่ยเอานี่พกไปดันเข้าไปเนี่ย ดันตีดันเข้าไป
ดูน้ำกันจ้า เอาไปทีละหน่อยๆก่อนจ้าเพราะว่ามันจมบ่ได้ มันมันหนัก
คนไม่พอ
คนไม่พอคนน้อย
ใช่ไหมไอ้บัตรสนไหม
เดี๋ยวดึงเขาดังไป
สนไหมพี่
จับไป
บ่ได้ปฏิบัติ
มันดันมือ
ผาดางบ่มีลูกแหเนาะลูกอันนั้นเนาะมันเลยบ่ได้จมน้ำ
อ่อนข้าวไม่
ข้าไม้ติมีไม้หลายบ่
ได้บ่บ่อนไหลอยู่บ่
บ่หลายว่าซั่น แต่เบิ่งว่าแมงดาสิได้หลายบ่งวดนี้
ถือกินเหรอ
ถือกินแล้วติ
ถือกินแมงดาเหรอ
ถือกินแมงดามีไข่บ่
เดี๋ยว
ว่าแม่นหนาไข่มันเนาะมันก็ได้
อ๋ออ๋อเกี่ยวนี่อ๋อ
เกี่ยวบ่ เอารุ่นน้ำกันจ้ามานี่ บ่าวัดก็เต็มที่จ้าบ่าวัดนะ ใส่เกี่ยวขออย่างดี
เอาเอาขึ้นมานะ
โอ้ยมันไปบ่ได้ขาสั่น
อีกคนหนึ่งห้างเลย
เห็นไหม
รุ่นน้ำกันจ้า
เห็นไหมเห็นไป เห็นไหมอื้อ
ดึงเราจ้าพี่น้องมานี่หญ้าหลายหญ้าหนักคักขนาดได้หญ้าแช่น้ำนี่พี่น้องหากมันว่าซั่น เพิ่นว่าหญ้าหยังบุ หญ้าแพรกสิหญ้าแสก
อย่าใส่
หญ้าไส้บ่
อย่าใส่น้ำ
หญ้าไส้น้ำ
สอดไป
ทีมงานบ่าวแยมอีสานซิตี้พี่น้อง รุ่นระทึกจ้า
สอดไป
รุ่นรุ่นบ้านรุ่นบ้านสิได้งูปลาหลายปานใดนี่บ่
ใช่ใช่ใส่สอดไป สอดไปก่อน
อืม
ฮะ
กินไปเลย ว่าเฮ็ดว่าเฮ็ด
ตุ่มมาแล้วจ้าพี่น้องเอาขึ้นบกขึ้นบกบัดนี้
อ่ะ
หากมันนั่น
จำจีดินพุ่น
เออ
โอ้มีมีแต่แม่งกีเต้าแม่ใครเรียนต่ำ
แมงจีเตา
ตำจนสิล่ม
ได้เวลาลากแล้วพี่น้องแก้ขึ้นฟังจ้าบัดนี้
ลาครับ
ไม่ก็ไร
เอาผ้านี่ได้ดิ
พาไปเลย เอาหอนห่วงยางมาพี่น้อง
เรื่องเปียก
โอ้นางเพียงข้อพี่น้อง
รุ่นน้ำกันจ้านี่สิได้หยังแน่เนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ยแม่บ้านทางไหนผู้ใดเอามานำก็มาเก็บใส่กันเด้อแม่งจีเต้าน่ะ
เอาคู่ออกก่อน
เดี๋ยวคู่ออกก่อน
อ๋อถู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  ปาดบ่แม่นปาดว่าป่าเด้ปาดหญ้า
กุ้งกุ้งต้นเลยไหม ฮะกุ้ง
ค่อยๆซับออกทีละหน่อยทีละหน่อยจ้า
นี่นะครับ
เพราะว่ามันออกดึงออกยากบ่ได้อู้หญ้าไหม
เออ
ขาวจากผ้าไปแต่เห็นงัวดีแท้
เยอะมากกันออกครับ
งัวกินบ่หึ
ว่าไปกินร้อนบาดลิ้นมันครับ
อืม
บาดคน
งัวแถวบ้านกินพิซซ่าติ
โอ้
โอ้
ยังอ่ะ
ปลา
ว่าเหรอครับ
โอ้
เป็นไง
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ ที่ห้องพอแล้วพอแล้ว
ยังหน่อยก็เห็นแล้วแมันบ่
เห็นแล้ว
แล้วมีกำลังใจแล้วแมันบ่
เห็นของกลางแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวนี้หญ้าอยู่นี่มันหญ้าเลย
ไปแล้วครับ
อันนี้ห้องยกห้องยกก่อนนี่พูด
พอแล้วครับ พอแล้วไปสุดท้ายไปแล้วครับ ไปแล้ว ลงน้ำแล้วติ
วันวันวันนี้ห้องก่อน ก่อน ยังไม่เกี่ยวอยู่ ไล่อีกทีเลย
เป็นไดเป็นตะคือว่าผู้สากันเกี่ยวนั่น สู่ดึงได้บ่
มันสั่นกันจะไปตัดออกมันเกี่ยวกันอยู่ด้วย
มาเก็บกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้านี่เห็นกุ้งอยู่จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เจอแล้วครับเจอแล้ว
เสียงอิหยัง
อุ้ยมือก่อนมามามาใส่คุใส่คุ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หลุดมือซะละ เดี๋ยวมันเต้นออกไปจับก่อนเลย
นี่จ้าได้แล้ว ปลาคอหนึ่งตัว ตัวแรกแหกมันพี่น้อง จะไปลุ้นกันจ้าอยู่ในผาดางเฮา หมดผาดางมีปลาคอตัวหนึ่ง
พี่น้องครับผมเหมือนแห้งแล้วครับ
วันนี้พาพี่น้องมา โจมปลาน้ำกันจ้ะอู้แมงกีเต่าเห็นแมงกีเต่าตัวนี้
เอาเนื้อมา มาตั้งอย่างเดียว นั่นละดี
นั่นแหละดิ
อู้แมงกีเต่าแม่ปาดพวกนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่งแม่แมงกีเต่าแม่
ไป
ปลา
ยังได้เช็คบ่ ตามว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่ไม่ได้
โอ้แมงดาอีหลีว่ะ เอาถือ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 สิไทย
เช็คจ้าแม่มัน อู้อันนี้แมงดากระเทย
หอมบ่
บ่หอมปานไหน
โอ้ถือกิน
โอ้ย เป็นเป็นโควิดเหรอพี่น้อง
แมงดาผูกับแมงดาเทยแต่ว่า
เออแมงดากระเทยก็มี
แมงดาเทยบ่บ่บ่หอมบ่
อืม
จะสั่ง
แต่ว่าเห็นปลาแต่เท่ละ เนี่ยเนี่ย ตัวนี้ตัวมันกันตัว
ดู
โอ้อีหลีบ่
เอาเอาชมกันด้วยครับ โอ้ยเตาอะไรเนี่ยวะ เอามา
มันกี่เต้าหลายตัวไปตำไปไปตำใส่แมงดา
เตา
เอา บ้านทุกข่อยตำเสื้อโขกเด้อล่ะ
เออจ้ะว่าเถียง
<laughs>
<laughs> บ้านพี่น้องตำใส่โคกบ่ แมงกี่เต่าตำใส่โคก บ่วัดว่ะ
เออหญ้าใส่บาทเหมือนละพี่น้องเอ้ย เสียข่อยไปใส่บุแล้วก็คุ้ยของไปแล้วลงคุณ
ปาดเบิ่งกันน่ะ อัปเดตในผาด่างมันกันนะพี่น้อง
ครับยกแรกครับผม
ปาดแมงกี่เต่าแม่
เอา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 
มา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 
มียังบ่มียังบ่
พอแล้วเงี้ยวเงี้ยว
เสเสเส
ดู
เงี้ยว
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ดูโอ้
อิหยังอ่ะ
ไปแล้วไป
มีปลาคออยู่มีปลาคออยู่
อิหยัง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  พี่
มีอยู่ครับมีอยู่
ไม่รู้ว่ามียัง
เดี๋ยวเบิ่งกันน่ะ
หมด โอ้สลับผิด สลับผิด
สารพัด
บ่แม่นนั่นกินบ่ได้
อ๋อ
สารพัดเนี่ยสารพิษ
<laughs>
โอ้ยเสียจ้าหลายเลยตัวนี้
พอละพอละนี่ละเอาเก็บเก็บ
เอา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 เก็บเก็บ
เจอหวานแล้วเนี่ย
ปาดแม่กินลูกแม่กินเต่าแม่
โอ้ อุ้ยงูสารพัด
ปาดกบใหญ่พี่น้องกบใหญ่
สารพัด
พี่พี่โอ้
งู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 โอ้ย
ปาดเถอะ
ดูแก
ปล่อยมันไปมันบ่มีพิษ
อืม
มันไม่เกี่ยวกับปลาบ้าง
โอ้ยผมลูกก็ดูกว่า
โอ้
ลูกมาก็ได้ปะ
คอครับผม
ปาดลูกแม่กินเต่าแม่ พี่น้องเห็นบ่จ้า
แม่นหยังเนาะ
อิหยัง
งู
โอ้
งู
ป้าดแม่กี่เต่าแม่
แมงกีเตาแมงกีเตา
เออพี่น้อง
ฮะเอาเอาเอา
เขียดอีเขียด
กีเตาครับพี่น้อง
เขียดขีดยังอะนะเขียดอีจิกติกินได้บ่
บัว
ผู้ใดมักแมงกีเตาเด้อครับเด้อมาเอาเด้อ
เออ
แมงกีเตาเอาไปป่นครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันบินแม่จ้ะ
ป่นใส่แมงดา
บินออกจากผาดัง
พี่แม่
อู
เอ๊ะ
้ ป้าดพี่น้องมันจะตัวตรงๆจ้ะตัวแม่ล้วนๆเลย
แฟนคลับผู้ใดอยากมาโจมพะดังก็มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบ้ายำพาโจมครับ
ป้าด เก็บเก็บเก็บ ป้าลูกมันแหมเอาไปถ่ามันมันก็บินออกไปอยู่เด้พี่น้องบินบินออกมันก็สิลงน้ำไหมจ้ะ
ยังมันนี่ตื่นยัง
มึงแน่บินบินโอ้ฉลาดอยู่เด้แมงกีเต่าก็ได้เนาะ
ตัวนี้โนบินเลย
ตัวใหญ่บ่บินแต่ว่าตัวน้อยๆนี่ฉลาดบินออกจากอันนี้ได้จ้ะ
บินกับคุ้มหมอคือเอาตัวนี้
เดี๋ยวมันใหญ่ก่อนจังมาเอาไหม
กระดุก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 นะ
ปลาดุกนา ปลาดุกนาก็ตอดปวดได้
อืม
นี่แหละครับรู้เรื่องนี่แหละ
โอ้ไปรถ
ตุ้มเนี่ย ปลาไหลหน่อยวะ
ลงไป
ปลาไหลน้อยซะปลาไหลไปมันซะตัวน้อยๆนึงมันไม่ผิดดอก อ๋อแมงกีเต่าแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ปลาคอสองตัว
โอ้
แมงกีเต่านี่เริ่มนั่นโอ้เขียจ้าก็ได้พี่น้อง แมงดาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรุ่นรุ่นกันต่อจ้ะไม่ได้ไอเขียจ้า
หมูตอนหมูตอนยันมา
กุ้งก็มีครับแต่กุ้งมันอะไรครับ
โอ้กุ้งก็มีจ้ะเดี๋ยวไปเรียกเอาที่หลังกุ้ง ลูกปลาไหลหน่อยก็มี ปลาเขียดเอ็นอีจิกนี่หลายพี่น้องกินได้บ่ฮึ เอาไปกินเด้อ
เดี๋ยวจ้าก็มีตัวนี้ หมูเจ๊เจ๊จ้านะหมู
ซ้ำกันก็เบ้าหน่อยเท่านั้นก็ได้ บ่ตั้งแต่เอาขึ้นกันไปสางอัน
ทางมากันหายัง
อัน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 นะอันเฉียดเฉียดอีอีหมูใหญ่มานี่ล่ะ
หญ้าลงแล้ว
อืม
โอ้เดี๋ยวหอมแมงมัน
<coughs> สมัยนี้หากินยากอยู่ได้แมงมัน
โอ้กุ้งก็มีมาทางพี่เนาะ มีหน่อยอยู่
เอาละครับเอาละครับ
มีหน่อยตัว
แมงดา
อุ๊ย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 สองตัว แมงดาสองตัว
แมงดาสองตัว
เจ็ดจ้าไหม
เขียจ้าใช่ว่า
แล้ว
เขียนนั่นคือปีนทองเหรอ
อู้กุ้งเริ่มมาแล้วกุ้งตัวใหญ่
มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แมงกีเตาแมงดาไปตำ ปลามัดก็มีแต่นั้นเห็นไหม
แม่น มากะไหล กุ้งกะไหล
ปลามัดก็มีปลาฟ้ามือมีบ่เนาะ
โอ้เดี๋ยวหอมบอกหอย
หอยจูบดิ หอยจูบอยู่ร้อยเอ็ดหม่องคว้างนั่นหลายหลาย
อืม
เขาเจ้าเอาลงไปสามสี่กระสอบ
อะไรหน่อย
เอาขึ้นบ้างบ้างได้
มาต่อ
เดี๋ยวที่จ้ามันโดดต้องแดงต้องแดง
เบิ่งกันนะรอบแรกเขาได้จังไดเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้องอัปเดตรอบแรกให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวรอบสองลุ้นกันต่อไปจ้า ต่อกันไปเลยบัดนี้ ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รอบสองจ้าพี่น้อง ลุยกันต่อจ้า กำลังสางหญ้าออกทางพุ่นแล้วก็สิเอามาขึ้นทางพี่เอาใส่คุคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ก็ซอยกันสามัคคีกันอยู่เดี๋ยวนี้
เฮาเฮาเฮา ขนาด เฮากลับกลับเอาสิเอาสิ
ก็ โอ้หญ้าแม่หากมันงามงามมึง หญ้าไส้ว่าติ ลุ้นกันต่อจ้า รอบสองกำลังขึ้นมาจ้าพี่น้อง
พี่ก็ตุ่มมาแล้ว
ตุ่มมาแล้วจ้า มาเอามาใส่ถังเลยบัดนี้ รอบสอง อัปเดตรอบสองจ้า จังไดเนาะว้าวเฉียดอีจิกตัวนี้แม่พี่น้องจับขึ้นมากันนะ
พอไหม ขอน้อย
เออปลาคอหน่อย บูเฉียดอีจิกนอนเอ้าโดดโดดว้าตัวสองตัวตัวเฉียดอีจิกหน่อย
รอบสองบ่เท่าไหร่โอ้ยแมงดา
อ่างูปลา
นี่นะ
นะครับรอบสองครับผม
ว้าบอกหอยด้วยบางไงหนึ่ง
แมงดา
ตัวที่สามจ้ะปลาหอย
บาสิบ่ได้ก็ยังได้อยู่ครับ
นั่นแมงงูปลาตัวหนึ่งไหม นั่นใต้นั่น
กุ้งอะไรยังไงกุ้ง เอาบ่มอง
มันกุ้งบ่ปลาปลาปลามัดไหลายดิ
ข้อมันละติ
มาแล้วมีสองตัว
เขียนดินนะตอนนี้
ห่วงอีหยังน่ะ
ข้อมัน
ขอจับนี่ดีตัวนึง
ห้ามไปนึง
โอ้นี่ตัวหนึ่งเป็นสามหรองวดสองนี่รอบสองได้สามตัวแต่ว่ามันตัวหน่อย
กุ้งไว้
อัปเดตจ้า
ลงหน่อย ขี้ยามมันไหลกุ้งข้ามเรียก
ดีจ้าวะพูดเลยมาหมก
นี่ได้แต่ใบไม้บ่หลาย
รอบนี้ก็หมานอยู่ครับของบ่เท่าใด
บ่ได้แม่งกี่เต้าหลายเมื่อกี้นี่หลายๆแม่นอันนั้นเขียนจ้าเรามือนั่นเรากรอบไหม
ตรงนี้แม่งเต้าต้องจุ่มนี่
เห็นบ่ นี่
นี่กี่เขียด
เขียนจ้า
ก็เขาวะ
นั่นเออนั่นแหละ
ปลามันนี่บ่ดิ
ประมาณ
เก็บยาก
มันตัวน้อยได้เก็บยากแต่มันแสบอยู่ดิ
ยากมันกัดใจหน่อยกู
เออเออเอียงกัดข่อยวะ
ไปลงจุ่มมันไปลงรอบสามเอา หมดแล้ว
รุ่นรอบสามจ้า
นี่ตอง
ปลานี่แหละครับ
รอบนี้ก็ได้บ่หลายปานใดได้ไม่กิดได้แมงดาตัวหนึ่งปลาคอสามตัว รอบสามจ้าพี่น้อง รุ่นเมืองกันน่ะทางนี้ทางแกนี่แหละจ้า
ลูกขำไหม
เมื่อกี้นี่ได้แมงกีเต่าว่าหลายสิลองรุ่นหม่องทางเก่าเบิ่งว่าสิได้บ่ได้
เอาคือสั่นแถวนี้
<coughs> ทีมงานเริ่มล่าแล้วพี่น้อง รุ่นซอยกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้าไปติดตามช่องเก่าอาจสิบ่ได้เห็นเคลื่อนไหวเด้อพี่น้องเพราะว่าช่องมันถูกแฮกไปแล้ว วันนี้ก็บ่าวแย้มได้เปิดช่องใหม่แล้วเด้อผู้ใดบ่ทันฮู้ก็ได้บอกสุคลิปแล้วจ้าว่าบ่าวแย้มอีสานซิตี้แล้วเด้อจ้าช่องไอดินที่อีสานถูกแฮกไปเรียบร้อยแล้ว บ่าวแย้มก็เปิดช่องใหม่จ้ามาให้กำลังใจในเด้อพี่น้องแฟนคลับใหม่แฟนคลับเก่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจสาวอ้อบ่าวแย้มมาเด้อกับทีมงานเด้อจ้า
พี่พี่พี่ยังก่อไว้
เอาดึงเอาดึงเอานี่
ชอบมาได้ปลาบูทอง
โอ้แม่น
รอบสามกำลังลากมาพี่น้อง
ปลาบูทองมาได้
ลุ้นกันจ้าแล้วก็สีสางออกคือเก่าละหยาพี่น้องเอ้ยสิว่าสิได้เก็บ
ไม่เอามากันกูจะให้ปากบู
โอ้ยหมูยาวมีปลาบู
ลุ้นกันเบิ่งต่อไปเดี๋ยวให้ขอเวลาสางหยาออกจักหน่อยก็น้อยพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวข้ามกัน เดี๋ยวข้ามข้ามข้าม
หนึ่งหน้าหนึ่งตัว
มันสลิด
ตัดรถ
อ๋อ
โอ้แมงดาตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่
ถ้าไป
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแล้วค่ะ
เออนั่น
ตัวนี้กำลังขอเวลาสางอีกเนาะพี่น้อง
ขอมีปลาเลย
สางซอยกันสามัคคีกันจ้ะ ดึงพวดพวดพวด ตู้อันเสียงแมงกีเต่าบินติโอ้แมงภู <laughs>
โอ้
เบาเอกกมลบ่ได้มานำเลยพี่น้อง เบาเอกกมล
อย่างนี้นี่
ยากหยังบูธุระหยังบูช่วงนี้บ่ค่อยได้เห็นกันปานใดจ้ะ
นี่ไว้รถ
<laughs> สั่นดอก
บ่มีหยังแนวครับโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
มันสิมีอยู่
มีได้หันละเอาติ
ไปครับพี่น้อง
โอ้ สางออกลากออกป๊าดลูกแม่ขี้เต่าแม่โอ้จ้ะแม่นแม่น ลูกแม่ขี้เต่าแม่พี่น้อง
โทษนะฮะ
ว้าตัวนี้กำลังลอยมานี่ ปลาไหลบก
คนละ คนลงมัน ลงมัน
บัม <laughs>
อืมแมงตับเต่า
นี่บ่
อย่ามันลงไหลว่ะปลาดุก
หลายอยู่แมงตับเต่า
เฮ้ย
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวนะครับ
เพื่อสิได้เนาะพี่น้อง ล่าย้ำสังอันหญ้านี่ละจ้า แต่ว่าของดีปัจจุในหญ้าพี่เด้
เฮ้ยพี่อยู่
พี่ประธาน
จะพูดหน่อยวะ
ออกแล้ว
อีหยังเอออีหยังอ่ะ
มาดัง
โอ้
เก็บน้ำกันจ้าพี่น้องบัดนี้
เอาเอาเอาตรงตรงถือตรง
อ้าลูกแมงกีเต่าหลายหลายพี่น้อง
เอาทั้งมาเลย
ปลาคอก็ได้จ้า
โอ้ขอหน่อย ครับรอบนี้ตัวใหม่
น้อยก็เอา เพื่อสิได้เนาะพี่น้อง สังช่วยกันว่าซั่น
เห็นไหม นะ
รอบนี้สิได้หลายปานใดเนาะ
เอา มาเท่าสันแห้ง
เปิดออก นั่น ปลาคอได้อีกแล้ว
น้อยขอน้อย
คอน้อย
อืมเฉียด <laughs> เฉียดจะนา
เขียดที่หน้า
ลายลายลาย
อาดอีอันอ่อนซ่อนตั้งแต่ลูกยิดไอ้แมงกีเต่านี่แหละหลายคัก แต่ว่ามันฉลาดเด้มันบินออก แต่ตัวใหญ่แล้วบ่บิน
กุ้งก็บักหลายเลยครับพี่น้องปลาซิวก็หลายเจ้า
เขียนเอ้ย
มาเก็บใส่กันนะมีมีผู้ที่บ้างบ่เนาะ
อ้วน เขียดเขียดนั่นน่ะ
อืม
เห็นไหมอยู่ขาเข้าอ่ะ
มาเก็บซอยกันเนี่ยเด้อพี่น้องพะนะ
ขาเข้าทั้งคุณไหม
รับสมัครคนเจ็บซอยว่าซั่น
เรียกกุ้งเรียกซิวดิ
เรียกปเรียกกุ้งเรียกซิว กุ้งก็อีกต่างหาก ซิวก็อีกต่างหากเด้เบี้ยงพี่น้อง
โหยังไง
โจมรอบที่สี่จ้าพี่น้องกำลังสางคือเก่าละจ้า บัดนี้เจ้าของสามากินน้ำพี่น้องมึงนะ พูน สามตัว เจ้าของสาเพิ่น เจ้าของหนอง ลุยกันต่อ กับทีมงานบ่าวแยมอีสานซิตี้พี่น้อง
หมดแห้งแล้วพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับ
เห็ดคือบ้านคือเมืองเขาแน่จ้าเสียงเหลืองนั่น
ธรรมดาโลกไม่จำ
เออธรรมดาโลกไม่จำจิ
บ่แม่นนะครับน้ำมันละอื้อ หุ่นพันไงวะ
อิหยัง
อีนี่ไปนี่
ไปใหญ่หึงงูหรอ
อีตามตึกเลย
เห็นนะ
อีนี่
สั่งสถานการณ์อีหลีว่ะ
ตำตึกตำตึกตำตึกเออ
เว้ย เสียเขาเลยจัง
ดุนกันต่อพี่น้อง มีแต่ผู้สันใหญ่ๆเนาะพี่น้องมาโจมมันนี่ก็ได้
บ่ ว่าเอาเอาหยางก่อนหยางก่อน เออเหยียบไม่ครับพี่น้องไม่บักหลายเลยครับ
เจ้าก้อนนี้
อันนี้นี่หัว
นั่นสิก้อนนี้เนี่ย
เอามาเหมือนกันรอ
เพื่อป่าที่อยู่ ก้อนนี้เนี่ยปลาเนี่ย
โยมรอบที่สี่ได้แม่งกีเต้าหนึ่งตัวแล้ว รุ่นกันเนาะจ้า เดี๋ยวสางหยาหมดก่อน
เขียดกระไรอยู่เขียด
กลุ่มเอาเอา
โอ้แม่งกีเต้านี่หลายเลยว่ะ
เนี่ย กลุ่มตรงนี้พวก
อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้อง
เก็บไปน้ำกินกุ้งดิบไปน้ำครับ
เป็นคลองยาวอาลาดไปเด้อจ้านี่ อันนี้ทางสุดมันเด้อพี่น้อง
เอา ไปกินปลา
แล้วทางนั้นก็มีน้ำมีอันมีมีคลองอยู่จ้ะแต่ว่าน้ำมันบกแล้ว บรรยากาศก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับตัวที่ตำมาหันนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ตะเวนก็ใกล้สิลงแล้วจ้านี่
อืม ตำจนแห้งๆหันนี่
นี่
ตัวนี้
ตัวนี้นะ
บรรยากาศ รอบๆบรรยากาศดีพี่น้องผู้ใดอยากกินข้าวปลาก็มาพี่เด้อ มาหาบ่าวแยม พามาลุย
โอ้ตัว
อิหยัง
<laughs> ได้หลายอยู่เด้อเนาะวันบ่ได้หลาย อยากบุ่มบุ่มนี่แม่ง เขียดจนาก็เยอะ นะครับผู้ใดมักเขียดจนามักบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้ปลามัดนี่คันผู้ใดมันเก็บก็ได้หลายเด้พี่น้องขึ้นสู่บาทเอาโลด
สไตล์ลูกทุ่งครับ อีสานซิตี้เนาะพี่น้อง มาอยากมากินน้ำกันได้ครับ
แมงละงำ
นี่ละงาม
มีทุกสัตว์
ได้หอดก้อนหินพี่น้อง
แมงจิบเต่าแมงละงำ
<laughs> ปลาหินติ
แมงดาปลาช่อน ปลากระเดือด
เอาคันปลาช่อนมันสิเห็นติ มันซ่อนไหม
ปลากระเดือดสิ ครับผมสำหรับคลิปโจมป่าเมื่อนี้ครับก็ขอฝากไว้สำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อช่องนั้นหน่อยครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมึงชมบรรยากาศครับนี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาหาปูหาปลาครับ วันนี้บ่าวยามพร้อมทีมงานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แกของยามแหม
<laughs>